ลัคนาราศีมังกร เรื่องดีๆเมื่อดาวราหูย้าย 5 พฤษภาคม 2568 ครับ ราหูเป็นดาวครั้งใหญ่นะดาวใหญ่ที่ย้ายที่สุดนะครับในรอบ 18 ปีเป็นเกษตราธิบดีมีแต่ดาวให้คุณประโยชน์สูงสำหรับชาวราศีมังกรได้รับเรื่องดีๆแน่นอนเพราะว่ามาอยู่ที่เรือนการเงินของคุณนั่นเองครับเป็นเจ้าเรือนการเงินนั่นเองเป็นเกษตราธิบดี เงินดีเด่นที่สุดใน 12 ราศีนะครับ รายได้ดีเด่นที่สุดในรอบ 18 ปีดวงชะตาฟ้าเปิดนับจากนี้ไปยาวๆอีกปีครึ่งครับหยิบจับสิ่งใดมันเป็นเงินเป็นทองได้หมด สมกับเรื่องของภาษิตเลยนะหยิบสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองนั่นแหละครับทำอะไรเรื่องการทำมาค้าขายนักขายมือทองนั่นเองครับปิดยอดขายการค้าสัญญาการซื้อขายต่างๆทำเงินก้อนได้เพราะดาวเล็งอยู่ที่มรณะชนิดมีเกณฑ์ที่จะทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้ครับบางท่านทำธุรกิจซื้อมาขายไปเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หยิบจับรับทรัพย์รับโชคเงินก้อนหรือว่าทุกการเดินทางครับ จะมีโชคมีลาภอยู่นะครับแล้วก็เกณฑ์ หมายถึงเรื่องของ สุขภาพร่างกายดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับสำหรับชาวมังกรนะครับ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยนับจากนี้ไป1ปีครึ่งจะดีขึ้นนะครับรีบพบแพทย์พบหมอรักษาแล้วมันจะตรงกับดวงที่สำคัญเช่นเดียวกันดาวยังมาส่งเสริมนะครับเรื่องของ การมีโชคมีชัย จากการแข่งขันนะครับเรื่องของงานกิจงานการใดก็แล้วแต่ที่มีการแข่งขันคุณ ทำเต็มที่แล้วคุณจะได้เป็นผู้ชนะนั่นเองครับทุกการค้าขายคุณคือที่1นะครับเรื่องของสินค้าบริการธุรกิจเดียวกันค้าขายดีมากๆครับ ดาวยังมาส่งเสริมเรื่องของเรือนการงานนั่นเองครับใครทำงานประจำงานองค์กรช่วงนี้มีโอกาสขยับขยายตำแหน่งที่การงานนะครับที่สำคัญมันได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ดาวราหูได้ทีก็ได้เยอะเงินก้อนใครเป็นนักลงทุนสายเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลก็รอฟังข่าวดีรับทรัพย์รับโชคได้ครับ ลัคนาราศีกุมภ์เรื่องดีๆเมื่อดาวราหูย้าย 5 พฤษภาคม 2568 ครับดาวราหู เป็นดาววาสนาของคุณเองครับและเป็นยาการย้ายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 18 ปีนะตำแหน่งดีที่สุดนะหรือว่าเกษตราธิบดีชนะวาสนาคุณดีเด่นที่สุดใน 12 ราศีครับ สูงส่งเช่นนี้นะทำสิ่งใดภาพรวมกว้างๆทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะมีเกณฑ์ดีขึ้นทุกเรื่องเลยนะครับ แม้ในระหว่างเดือนระหว่างปีจะมีดาวจรกระทบให้มีอุปสรรคติดขัดแก้ปัญหาอยู่บ้างแต่คุณผ่านไปสำเร็จทุกเรื่องแน่นอนครับดาวตำแหน่งนี้นะครับโอกาสดีๆเช่นนี้มันรอไม่ได้อีกแล้วนะครับอีก 18 ปีนะมันนานเกินไปเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวคุณสามารถทำได้ดีทุกเรื่องทุกอย่างการงานทำได้สำเร็จทุกเรื่องครับกิจงานการใดยากๆคุณกลับทำได้สำเร็จแล้วก็ดวงชะตาฟ้าเปิดเรื่องของการมีคู่ครองเนื้อคู่ที่ดีคนโสดก็มีเกณฑ์นะครับเจอเนื้อคู่ที่ มีฐานะด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยดาวยังส่องแสงมากระตุ้นเรื่องของการมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับนอกจากนี้ไป งานองค์กรงานประจำงานบริษัทมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากๆครับการค้าขาย ดวงลูกค้าอุปถัมภ์ครับไม่ว่าท่านจะขายธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดย่อมหรือว่าค้าปลีกค้าส่งก็แล้วแต่ลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆส่งเสริมเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัวรากฐานที่ดีในชีวิตได้เลยนะครับจุดเปลี่ยนขั้นสำคัญนะมันรอไม่ได้แล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับ มาส่องแสงมาอยู่ที่เรือนปุตตะครับปุตตะไปถึงสิ่งใหม่ๆนี่ก็มีโอกาสนะครับใครวางแผนอยากจะมีผู้สืบทายาทก็จะเป็นอภิชาตบุตรหรือว่าวางแผนเรื่องของการต่อยอดธุรกิจการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่นับจากนี้ไปทำได้ทำแล้วสำเร็จได้เร็วนะครับหรือว่าปุตตะไปถึงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับคุณจะมีดวงชะตาเด่นเรื่องของการลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็รอรับทรัพย์รับโชคกันได้ครับ ลัคนาราศีมีนเรื่องดีๆเมื่อดาวราหูย้าย วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ครับ ดาวราหูเป็นดาวเกษตราธิบดีครับครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีครับตำแหน่งนี้รอไม่ได้ราหูย้ายแล้วเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆครับที่ว่าเกษตราธิบดีก็หมายถึงเป็นเจ้าเรือนวินาศครับความหมายดีนะเพราะว่าสิ่งที่เคยเดือดร้อนใจต่างๆก่อนหน้านี้มัน แก้ไม่ตกแก้ไม่หายจะมีเกณฑ์ดีขึ้นคลี่คลายและหายได้เร็วหายนะปัญหาชีวิตปัญหาการงานปัญหาการเงินหรือว่าปัญหาสุขภาพดีขึ้นหมดนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับนอกจากนี้ไปปีครึ่งมีอะไรทำให้เต็มที่นะเรื่องของงานก็ดีเรื่องของการทำการค้าการขายการธุรกิจก็ดีมันจะดีขึ้นฟื้นขึ้นทุกเรื่องนะครับดาวยังส่งมาที่เรือนอริด้วยนะเล็งมาตำแหน่งนี้ทุก อุปสรรคปัญหาแก้ได้แล้วก็ใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายคุณเขาจะยอมถอยแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองไปหรือว่า เกณฑ์ที่จะกลับมาเป็นฝ่ายคุณก็มีนะเป็นมิตรนะเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรนั่นเองครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของ ดาวยังมาช่วยเหลือนะครับเรื่องของพันธุเนี่ยหมายถึงเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอะไรต่างๆในชีวิตแล้วจะดีขึ้นเจริญก้าวหน้าเติบโตครับบางท่านได้ย้ายที่ทำงานย้ายสถานที่ประกอบการแล้ว เจริญก้าวหน้าแบบรวดเร็วบางท่านก็มองเรื่องของ การต่อยอดธุรกิจเรื่องของการค้าขายเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่นี่ทำได้นะครับดวงชะตาเปิดอีก1ปีครึ่งนะครับเปิดตัวธุรกิจก็ทำได้อีกหนึ่งเรื่องครับยังเสริมส่งนะมาอยู่ที่เรือนมรณะก็คือทุกการเดินทางมีเกณฑ์แคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทางมีโชคมีลาภมีความสำเร็จอีกทั้งมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์แล้วได้นะครับเกณฑ์สิทธิประโยชน์ผลประโยชน์ทางด้านมรดกทรัพย์สินก็มีโอกาสได้รับฟังข่าวดีนั้น รวมถึงการเดินทางแล้วมีโชคมีลาภด้วยนะทุกการเดินทางใครนักลงทุนสายลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็เดินทางแล้วนะอย่าลืมนะเพิ่มนิดนึงก็มีโอกาสลุ้นโชคลุ้นรางวัล ก้อนใหญ่ได้กันได้เลยนะครับ